ภาคสองของการบรรยายก็จะพูดเรื่องหลักหนึ่งเยอะ แล้วพอดี หลักเก้าก็ มากกว่าหลักหนึ่งเสียอีกก็จะมีเรื่องบิ๊กเก้าบ้าง แล้วก็มีเพื่อนเบอร์สี่ก็จะมีเรื่องเบอร์สี่เล็กน้อย แถมเบอร์เจ็ดด้วย แล้วก็หลักหก ผมมีอะไรเกี่ยวกับหลักหกเหมือนกันหลักทาง ก็เลยอาจจะไม่ครบทุกเบอร์ แต่ก็คงพูดหลักหนึ่งหลักเก้ามากที่สุดแต่ก็ดีใจที่มีเพื่อน ทั้งสามศูนย์เฉพาะอย่างยิ่งศูนย์ทอง ที่เป็นศูนย์ที่น่ารักที่สุดใช่ไหม ก็ดีใจที่ได้มาวันนี้ ท่านคงจะรู้ว่า มาเมื่อ2 ปีที่แล้ว แล้วก็เวลาเดียวกันกับ สอนนพลักษณ์บ้าง ไปพูดคุยกับผู้คนขึ้นไปก้อนแก่น แลกเปลี่ยนกับผู้ติดเหล้าแล้วก็ในที่สุด ปฏิบัติธรรมที่ชะเมา ก็มีมะเร็งเติบโตในตัวผมอย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นมะเร็งที่โตไวมากในบรรดามะเร็งเป็นมะเร็งชนิดที่เร็วที่สุด ชนิดหนึ่ง เนื้องอกอาจจะขยายจากเม็ดเดียวเซลล์เม็ดเดียว มาถึงขนาดโสโม หรือใหญ่กว่าโสโมภายในไม่กี่อาทิตย์ ไม่เกิน2 เดือน แต่อันนี้เป็นโชคดีที่มันโตเร็วซึ่งผมจะคอยอธิบาย ก็ยังไงเจอ เนื้องอกอยู่เมืองไทยก็รีบกลับ แรกๆก็คิดไปคิดมาให้รักษาที่นี่ซึ่งก็มีเพื่อนเยอะรวมถึงเพื่อนหมอ แต่ก็ มีประกันภัยที่โน่น แล้วก็เลยกลับไปโน่นซึ่ง ก็เป็นข้อตัดสินใจที่ใช้ได้ แล้วก็แฟนคงไม่ทนที่จะให้รักษาที่นี่เหมือนกัน แล้วก็พ่อแม่อยู่ที่โน่น ก็โอกาสหรือความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตก็สูงพอสมควร แต่ที่ปรากฏต่อหน้าท่านทั้งหลายก็คือยังไม่เสีย แล้วก็แนวโน้มก็จะคงต้องอดทนพบกับผมอีกหลายปี ก็เลยดีใจที่ได้มาเพราะได้รอดอีกช่วงหนึ่งไม่รู้กี่ปีกี่เดือนกี่วัน แต่ก็ยังน้อยได้มาเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นความอบอุ่นใจ ที่จะได้พบหน้ากันกับหลายคนที่อาจจะไม่เห็นหน้ามาไม่รู้กี่ปี แล้วก็ผมจะขี้โม้บางอย่างมันเบลอๆความจำจะไม่ค่อยดีที่จริงมัน55แล้วความจำก็เริ่มเสื่อมอยู่ดี แต่ก็อย่างน้อยก็คนนี้เคยรู้จักกันก็เลย มีความอุ่นใจ ที่มาครั้งนี้มาเพื่อพบปะกัน มากกว่าเรื่องอื่น มีปฏิบัติธรรมมีอะไรก็ เป็นโอกาสมาแต่ความตั้งใจก็คือเห็นหน้าพูดคุย แล้วก็ไปเยี่ยม วันพุธก็จะขึ้นอีสานเดือนหน้าก็จะลงไปสุราษฎร์ไปสวดมนต์ ก็เป็นความสุข ของผมและเป็นความ สบายใจด้วยที่ได้ฟื้นตัวถึงขนาดจะมาได้ มันก็พิสูจน์บางอย่าง หมอก็อนุญาตมานานแล้วแต่แฟนไม่อนุญาต แฟนเบอร์6การที่จะได้รับขออนุญาตบางสิ่งบางอย่างมัน ยาก แต่แฟนก็ ใจดีกับผมก็ อนุญาตให้มาแฟนก็รู้ว่าเมืองไทยมี ความสำคัญในใจของผมยังไง ก็เลยไม่ห้าม ก็จะเริ่มพูด